สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
ชีวิตคู่คือการอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยความเข้าใจและความรักแต่การอยู่ด้วยกันนานวันเข้าจนกลายเป็นความเคยชินจนบางครั้งต่างฝ่ายต่างก็มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับจนพอกพูนกลายเป็นเรื่องใหญ่และทำให้ความรักที่เคยมีให้กันเหือดหายไปและเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ววันนี้นะครับ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆกันเกี่ยวกับการเช็คสภาพความรักในชีวิตคู่ของคุณลองมาฟังกันดูดีกว่านะครับว่ายังดีอยู่ไหมและถ้ามีข้อไหนที่ฟังและรู้สึกว่าตัวเองบกพร่องอยู่ก็ขอให้กลับไปแก้ไขเพื่อให้ชีวิตคู่ของคุณกลับมามีความสุขเช่นเดิมนะครับใน 7 วิธีตรวจสภาพความรักความรู้สึกต่อกันว่ายังดีอยู่ไหมนะครับมาเริ่มกันที่ 1. ความซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์ต่อกันเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตคู่นะครับถ้าคนรักของคุณยังคงรักษาความซื่อสัตย์ที่ไม่ใช่แค่เรื่องชู้สาวอย่างเดียวแต่หมายถึงในทุกๆเรื่องนะครับที่เขาหรือว่าคุณไม่โกหกกันถ้าเป็นเช่นนี้ก็สบายใจไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ 2. ความรับผิดชอบถ้าคู่ของคุณยังคงรักษาคำพูดทำในสิ่งที่พวกเขารับปากไม่เกี่ยงงอนหรือว่าออกอาการลืมนอกจากนี้ยังสามารถรับผิดชอบความรู้สึกและอารมณ์ของตนเองได้โดยไม่เอาเรื่องนอกบ้านมาทำให้คุณหงุดหงิดหรือเมื่อทำผิดเขาก็พยายามแก้ไขไม่โทษคุณหรือคนในครอบครัวถ้าเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้รับรองเลยนะครับชีวิตคู่ของคุณยังไปได้อีกไกล 3. ความเมตตากรุณาคู่ของคุณเป็นคนไม่ดูดายมีความเมตตาให้คนอื่นเคารพผู้อื่นในสังคมอยู่เสมอและเขายังเคารพในความเป็นคุณไม่ทำร้ายหรือว่าดูหมิ่นในสิ่งที่คุณทำเช็คมาถึงข้อนี้แล้วบอกเลยนะครับคุณที่เจอคนที่ดีแล้ว 4. กล้าแสดงความรู้สึกเขาหรือเธอเป็นคนชัดเจนและคุณก็รู้สึกเช่นนั้นตั้งแต่วันแรกที่พบกันเขาต้องการอะไรหรือมีความฝันแบบไหนก็แสดงออกมาอย่างชัดเจนในขณะเดียวกันก็ยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นของคุณที่มีต่อความต้องการของเขาเช่นกันนะครับ 5. มีเหตุมีผลการพูดคุยหรือว่าการกระทำอย่างมีเหตุผลสำคัญมากๆนะครับเพราะในชีวิตคู่ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลก็จะทำให้การตอบโต้ของกันทั้งสองฝ่ายนั้นเป็นการพูดคุยกันโดยไม่เอาอารมณ์มาอยู่เหนือเหตุผลยังไงล่ะครับ 6. ให้ความสนับสนุนการให้ความสนับสนุนคู่ของตัวเองในทางที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าต่างฝ่ายต้องมอบกำลังใจให้แก่กันนะครับและคนที่รักกันจะไม่ทำให้อีกฝ่ายต้องเสียน้ำตาเพื่อให้ได้มาสิ่งที่พวกเขาต้องการยังไงล่ะครับ 7. ความรักความรักที่มอบให้กันวันละนิดจะทำให้คู่ของคุณนั้นรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์เพราะความรักที่ดีจะอยู่บนพื้นฐานความรู้สึกที่เคารพซึ่งกันและกันความเหมาะสมทางสถานะและการรักษาคำมั่นสัญญานะครับเห็นไหมครับ 7 วิธีตรวจสภาพความรักความรู้สึกต่อกันว่ายังดีอยู่ไหมที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับส่วนเพื่อนๆมีวิธีนอกเหนือจากนี้อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอน
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ